เม็ดเอ้ยโดนไป10 เม็ดเลยยิงไป10 เม็ดโดนหนึ่ง
<laughs>
คุ้มจริงๆเลยปืน มันตกใจอ่ะช่วงตกใจนะ
อ่ะ ไปแล้ว ไอ้ลูกซองหลังก็ใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ
ถึกพูดระหว่างนั้น
<laughs> เอ้ยตอนหลังก็ใช้ไม่ได้แล้วลูกซองอ่ะ
นะ เซิร์ฟรีไว I will survive
คืออะไรครับผม perk เป็ก perk อะไรผมไม่ใช้มันหรอก
ใช้ไม่ทัน
เออก็ใช้อ่ะก็ใช้ไม่ทันนะ
<laughs> มันจะหยิบมาเนาะมันจะหยิบมาทีร่วงแล้ว
บูอย่างเดียวอ่ะ เฮ้ยจักรนอตก็จักรนอตเว็บไหนอ่ะ
10เว็บ10
เอา อุ้ยเต็มเต็มเต็ม
C4 C4
อุ้ยล้ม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 
หลบได้อยู่มั้งซึ่งล้มไม่เหรอ
โอ้โนแม่จ๋าหนูถูกยิง
<laughs> ลุกลุกลุกเอ้ยอยู่นี่ มันปัดเลยเคาน์เตอร์ เอ้ยเอ้ยหลอนมองไม่เห็น เฮ้ยโอ้ยเสียบเสาโอ้โหตายตาย
เฮ้ยไหวเบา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 
ไห วอยู่ไหวอยู่ ฟรีฟรี
เฮ้ย perk ซื้อไหนอะ perk ขึ้นอะ perk ขึ้นเองอะ
เบิร์ดขึ้นอยู่ตรงระเบิด 4,000 4,000 พอป่ะน่ะ
เออพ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 อ
โอเคงั้น
ยอมซื้อว่ะ
เมียนไม่ล่วงนี่
แต่ก็นอตมาก็จบอะ
<laughs> โอเคนะรอละ เดี๋ยว
ไปเดี๋ยวนึงอย่าเพิ่งรีบดิวะเฮ้ย ไหนวะ
<laughs> รอใจเย็นได้เนี่ยมีแค่เวลานะ
เอ้ยนี่กัน ไปตั้งเดี๋ยวกว่าจะนอตมาเนี่ย
เซิร์ฟดิ ปืนไม่พอนะตังเนี่ย ไม่พอแล้ว เอา MP5 สู้ก็ยังกระไรอยู่
อะไรวะเอามีดวิ่งไล่ไปเลยกลัวอะไร
งั้นโอเคจัดเต็ม นะจัดเต็ม
มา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 เสียงมาอุ้ย
มาขวาเนี่ย หลับไปไกลหลับไป
อุ้ยมามามาไอหมาเยี่ยมไอหมาเยี่ยม หักคอหักคอเออมาลับ
เฮ้ย เฮ้ยล่วงล่วง จอนี่แดงเดียวเลย
ไอหมาเยี่ยมไอหมาเหี้ยเชี่ยเลย
โอ้ลงลงลง ไอ้เวนบันไดมีไม่ลง แกล้งตายเลยเนี่ยสุดๆไหนวะ
ไหนวะ
เฮ้ยมันอยู่นี่
อือ
เอ้ย
เนียนเนียน
เมื่อกี้มันลงไปนั่งอยู่เลยลงไปนั่งแล้วมันก็ตายแล้วนี่หว่าเห็นกับตา
<laughs> มันซื้อ perk มั้งมันซื้อ perk
ซื้อปืนกระสุนไว้อะสับไวอะเวล50สับไวเลยน่ะ สับทีปั๊บปั๊บปั๊บ
เฮ้ยโกงอ่ะ
ไม่ได้แล้ว เอ้า
โกงอะ
ได้แล้ว
อะไรอะโล่เหรอ
care pack care pack เนี่ย โยน
เอ้ยจักรนอตเหรอโอ้เว็บต่อไปนี่
ใช่ใช่ต่อไปต้องสับไวแล้วเนี่ย
อะไรอะส่งอะไรอะ
ส่ง care pack กระสุนไว้ สับไป อยากได้
เออเหรอ
อยากได้ไหมเนี่ย
เอาเร็วเร็วเร็วเลย
เก็บแล้วนะ
จักรนอตบอกเนี่ยจักรนอตอะไรเนี่ยจักรนอต
ดี เอาดีโผล่ตัวเดียวเนี่ยเราต้องเล่นโกงมาแล้วถอยถอย
ก็ให้มันถือโล่ไปไอ้บอกไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้
โหสละชีพเพื่อชาติ ชาติมันนะเนี่ย เอาไป
เฮ้ยเฮ้ยโลโลคนละข้างเว้ยคนละข้างเว้ย ยิงหลังยิงหลังบวกเลยบวกเลยบวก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 
สับสับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันลุกแล้วเอ้ย
ไอ้ไอ้
แยกแยกแยก
ไอ้ ไอ้จะไปเอ้ยอ้าวอย่าทำอะไรกู อุ้ยอุ้ยตายง่ายว่ะจักรนอต
ไก่อ่อน
<laughs> เฮ้ยปืนอะไรบ้างจักรนอตอ่ะ
นี่ แล้วคุณนอน MK ป่ะไม่ใช่
ไหนวะ MK เหรอ
MK46 นะ
Big C Ocean อะไปซื้อกินนี่ไหนวะ
7,000 เนี่ย
เอ้ยจักรนอตใส่โล่เก๋าทำเก๋า
ไร ไรน้ำยา เฮ้ยเราก็มีโล่แต่ไม่มีตังค์
เราไม่นิยมซื้อครับ
นะนิยมขโมยโดคือจิตวิญญาณ
โดของอันโดเป็นจิตวิญญาณ
แม่งคอนเซปต์มีแกหาจริงเว้ยเชื่อเลย นะ ไปทางไหนเดี๋ยววะเนี่ย โอ้บน
เอา วน ตัวอะไรอ่ะ
ชัวร์เลย ไอเสียงต่างด้าวนี่ชัวร์ นอนจมกองเลือด
โอ้โหเต็มเลย ข้างล่างอ่ะเต็มเลยอ่ะ
ใช่เอ้ยว้าว ซ้ำเลยซ้ำเลย
โอ้ไม่ล้มอีกนัดอุ้ย
โอ้ไม่ลงก็ไม่รู้จะพูด
เอ้ยไม่ล้มอ่ะยังไม่เชื่อไม่ล้มอ่ะ
เอ้าเฮ้ย
กูไปไหนวะ
ตาย เอ้าไอ้วินเอ้ยไอ้ล่วงลุกได้ลุกได้ เฮ้ยลุกไม่ได้นี่หว่าลืมโอ้ตายตายบูหนักไปหน่อย
มาหนึ่งมาหนึ่งแป๊บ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 
เยี่ยม
อุ้ยอุ้ยล้ม
เอาใครล่วงเนี่ย
ไม่ใช่เปิร์กไปเหรอวะ
โอ้สับกระสุนแต่ไม่มีสับน้ำยาแบบนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ย
โอ้ยยากอ่ะ
ไม่ได้ละ กว่าจะได้ปืนกลหนักเอา AK ไปกินก่อนดีกว่า
สองลูกซองไหนลูกซองลูกซอง
จัดให้ลูกซองนะ เนี่ยลูกซอง
สเปซแรงเหรอ เอ้ยเอ้ยทะลึ่งทะลึ่ง
<laughs> ลูกซองไงลูกซองถ่ายโชว์ เดี๋ยวจะไม่
ก็ต้องอัพกันมั่งอ่ะไม่ได้ไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหวไม่ไหว
จะตายแล้วเนี่ย
AK เลย AK AK
นี่ได้ละขโมยเข้ามา
ฮ่าฮ่าฮ่า
โดมาแล้ว
การโดเป็นจิตวิญญาณนะครับ
<laughs> โดนะ
อัปเกรดโอเค
ไม่ได้ต้องถือสไนก่อนกระสุนหมดค่อยว่ากัน บนอีกแล้ว ว้า ฟุกเปล่าวะเนี่ย ยิงได้ยังไง
ตายยากว่ะ โอ้โห
โชว์เทพ
ระเบิดอุ้ยล้ม
ไม่ได้ละ
โอ้ no ขึ้นไม่ได้ไม่ได้คือเปิร์ก
เฮ้ยเราไปเอาไปแฟดไปแดะ
บอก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 
ไม่บอกยืน
ขอบคุณครับ
เยี่ยมไปต่อแล้ว เฮ้ยต้องซื้อแฟดแล้วแฟดหมดแล้ว
อุ้ยล้มอีกล้ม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 โอ้โห
จะรอดไหมล่ะนี่
ไม่ใช่ทีเดียวไม่ตายอ่ะเอ้ยโหไปไหนวะ กำลังคานขอบคุณครับ
ไป <laughs> เฮ้ยไอ้ใครวะตกใจกันเองโอ้โห
โอ้
นี่พวกมันนี่วะ
โหตายยากว่ะ
ดุจริงไปซื้อแฟดแล้วไม่ไหว
ไปดิไปดิไปดิ
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยไม่ไหวมันอะไรวะมันแค่ทีเดียวไม่ตายอ่ะสองทีอ่ะ
มันดุไงมันดุ มันไม่ให้ไก่อ่อนแล้ว
ไก่อ่อน <laughs> ไก่ดุ
ใครไม่ให้อาหารไก่เปล่า
<laughs>
<laughs> เอ้ย เยียด นะเดี๋ยวตั้งป้อมอย่างนี้นี่รอก่อน ตังค์ไม่พอ
ออกมาตั้งนี่เลยมาซื้อมาซื้อมา
ไม่มีตังค์
เอา
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวจบเว็บนี้ก่อน
เอามาก่อนวิ่งมาก่อนวิ่งมาก่อนไหม
แล้วกูซื้อระเบิดลูกเกี้ยงมันทำไมวะเนี่ยโอ้โหไม่ได้ใช้ทั้งเม็ดเลย
เฮ้ยอะไรวะเว็บ3อ่ะ วานตายยากนะมึง
โดนยิง แกล้งตายแกล้งตาย ไอ้พวกลงไปนอนแต่ไม่ตายเนี่ยกูจะเซ็ง เอ้ย ไป
ไปตายอีกไม่ตายอีกแกล้งตายมึงแกล้งตายมึงแกล้งตายเหรอ
เอ้ยตายตายของจริงเนี่ยคน เล่นตายบอทไม่ตายเอ้ยนั่น
เฮ้ยไหนไหนไหน
รถไฟ ตาย ไม่รอดแน่ โอ้ซื้อผิดเลยซื้อแฟต
ไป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 อุ้ยล้มล้มล้ม
รับอ่ะเดี๋ยวแอมให้อ่ะ thank you thank you
เฮ้ยจะล้มเลย
เอาคืนแล้วต้อง pay back นะ
โอ้โหโหดอะ AK อะมันใช้กันอะ
อาวุธลำ อาวุธล่าควายป่ะ
<laughs> เดี๋ยวนะ shotgun shotgun เปลี่ยน shotgun เลยเปลี่ยนปืนไม่ไหวเว้ย
ได้ละ
shotgun shotgun
เซนทรี เอาตรงไหนว่ามาเลย
ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ shotgun ไม่เปลี่ยนไม่ได้นะครับ
ไปตรงไหนเลย เรดี้อัพเอาไปซื้อแฟตเดี๋ยวเว้นโอ้โหลืมนะ
เฮ้ยรีบกลับมาดิ ผมไปสู้นะครับ
สักครู่สักครู่
ไก่ดุเกินอ่ะหมาด้วยครับนี่โอ้หมาดุ
หมาดุหมากัดไก่เลย
ไปยิงหมาอุ้ยปุ๊บ
<laughs>
หมาตายครับ
snipe ลูกเดียวไม่ตาย เลิกเล่นดีกว่า <laughs> โอ้ snipe มันยิงก็ยังล้มไม่แกล้งตาย
โอ้โหยากอ่ะ ยอมเลยอ่ะ เฮ้ยล้มล้มล้ม
อย่าเพิ่งล้มอย่าเพิ่งล้มเอ้าล้มคู่
โอ
โอ้โห จบ้เลยจบเลย นะ
เอาไงอ่ะกลับก่อน